สวัสดีครับอยู่ที่ที่นี่วิธีชาวบ้านครับ
ครับผม
มันเองก็มามาอาจารย์แมวครับขอเต็มๆครับพี่น้องครับขอเต็มๆหกสามสามหกครับพี่น้องครับ
ครับได้ครับโยผู้ละห้าร้อยผู้ละพันสอ้งพันผู้ละสี่ห้าพัน
โอ เกิดเสียงเซลล์ในเด้อครับเด้อมือนี้
บ่ อ๋อ อ๋อยังบ่
น่าจะถือกันตัวทั่วทั่วไทยทั่วโลกแล้วครับพี่น้องครับ
ได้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 โอ้ย ครับครับครับ ไปก็บอกเจ้าว่าไปซื้อเบิ่งโอ้ย บอกว่าไปซื้อไว้คนละ สิบบาทมันแม่นดอก
บรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆที่บ้านอาจารย์แมวครับพี่น้องครับ
อ่าเอาเอาแค่นี้ก่อนเด้อ
บรรยากาศอยู่บ้านอาจารย์แมว
ครับผมครับผม
ครับพี่เขาเต็มลำครับเต็มๆครับพี่น้องครับสามหกหกสามครับพี่น้องครับ
สามหกเข่าเต็มเต็ม
อ่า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  ครับ
ลุงแม่ว่าเอาน้ำแดงไปมื้อเช้ากัน
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ครับพี่น้องครับเขาเต็มลำเลยครับพี่น้องครับหกสามสามหกอาจารย์แมว
ดีใจนะ เอฟซีเขาเด้อ
พอแม่พอแมวครับพี่น้องครับคงสิถือกันทั่วเทโลกทั่วไทยแหละครับพี่น้อง
ครับถือถือทุก
ถือเนาะอาจารย์เนาะ
ตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดอ้ยู่
โอ ภูเขาเหรอ
อ่าเอออยู่ เอฟ ซี ทุกนั่นละต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าอยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็ได้เนาะ
โอ้ครับ
อ่าที่นี่ถามว่าพอดีใจบ่ก็ดีใจเนาะ
โอ้ดีใจเมียนแห้ง
อ่านักญาติพี่น้องได้กินได้อยากกันเนาะอ่าเราก็บอกว่าสิซอยเหลือญาติพี่น้อง
เมียนอยู่
เออให้ได้กินได้อยากพ่อเองก็ คิดว่าออกหั่นล่ะ
โอ
แต่ว่าขันแม่นหมองอย่างหนึ่งอาจารย์อย่างหนึ่งเพิ่นก็พันท่องหั่นล่ะ
้ คุณคิงลุกเลยครับ
เออคือพ่อเองพ่อบ่พันท่อง
ครับ
อ่าเพิ่นก็บอกอยู่เมื่อวานนี่เพิ่นก็บอกว่า ไปแล้วก็อย่าลืมกลับ
เดี๋ยวเร็วกลับเลย
บ้านได้ลูกบ้านเก่าน่ะ
เออไปแล้วอย่าลืมกลับเพิ่นว่า
อ่าก็บ้านเก่าก็คือสามมันมาคือเก่าแม่นบ่
เมียน
เออ มันบ่ได้หลายโต ก็แค่นั้นเอง
อืม
อืม ก็ ภูมิใจนำเนาะที่ผู้เพิ่นได้กินได้อยากไป
ครับ
อ่าก็ถือว่าเพิ่นก็ให้แม่นพอสมควรและล่ะปู่ อ๋องวดที่ผ่านมาก็ผู้เพิ่นเอาเป็นเพิ่นก็ได้ทั้งสามเนาะ
โอ้ครับเมียนครับ
อ่างวดนี้ก็มาถือของเราอีก งวดนี้สี่หนึ่งสี่ศูนย์มันไปออกเลขรายวันเขา
เอาบ่ครับ
เออหมู่เพิ่นอยู่ทางกรุงเทพเพิ่นโทรมาบอกอยู่นี่ถ้ามันบ่ออกเลขนั่นก่อนจังใดก็ออกเลขปู่เขาว่า
อืม โอ้
อ่า
แต่ว่าปู่เพิ่นเพิ่นให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอาจารย์เนาะ
แม่น
โอ้แม่นอีหลีครับอาจารย์ครับ
แม่นแม่น
ปู่ขาว
พ่อเองก็ถือว่าเพิ่นแม่นอยู่
แม่นแฮงครับผมแม่น
อ่าเพิ่นก็ยืนยันมาตัวเก่าอยู่ตลอดเนาะตั้งแต่มื้อเฮาบวงสรวงจนเท่ามื้อนี้
เออแม่นครับ
อ่า
อาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าให้กลับแหน่เด้อไปให้กลับเนี่ย
เอ อมันก็ว่าให้กลับแหน่ลูกกลับมา อ่าสิวางไหน
นะครับพี่น้องครับบรรยากาศ
อืมหาบางคนก็เอาบ่เป็นก็บ่ได้พอบาทก็มี อืมเขียนไว้ซื่อๆบัด
เป็นใน
อืม
สิกลับบัดไปกลับเอาหกสี่สี่หก
ดวง
อ้าวคือเป็นจังนั้น
มันหกสามมันมันให้บัดบ่กลับเอา
อ้าวคือเป็นจังซั่นวะอาจารย์
ก็จะบ่ฮู้นำดวงไป
โอ้
เป็นในดวงเนาะ
ดวงมันเนาะ
โห
อาจารย์เนาะเป็นในดวง
โอ
เออคนเฮามันก็บ่ได้รู้พร้อมกันคือเพิ่นว่าล่ะเนาะ
้ โอ้ครับ
อ่า
โอ้ยอมรับแม่นนะครับบรรยากาศสดๆครับพี่น้อง
ก็คือเฮาไปหาปูหาปลาล่ะเนาะผู้เพิ่นได้เป็น แกงเป็นต้มตัวเดียวมาป่นก็บ่ได้ก็แม่นอยู่
จักสิให้แม่นจังไดอีกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นก็ถือว่าเพิ่นให้แม่นอยู่ดอกอืม
ครับ
อ่าที่นี่ก็คือ พ่อเองยันแมวเองก็คือดีใจภูมิใจนำ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ
ครับ
อ่าอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดีญาติพี่น้องในบ้านก็คือกันอ่าภูมิใจนำ
ครับ
ถามว่าพอดีใจบ่อ่าดีใจหลายเด้พี่น้องได้กินได้อยาก
แม่นครับ
ทุกหม่องทุกบอนเนาะเล็กน้อยก็ถือว่าบุญบารมีเนาะ
อาจารย์ก็สดใสขึ้นเนาะ
อ่าก็ดี อ่าที่นี่ถามว่าอาจารย์แมวเองถือบ่บ่ก็บ่ บ่ซื้อ
อาจารย์เป็นคนบ่
อาจารย์
คือเพิ่
ซื้อเลขบ่
บ่ได้ซื้อ
นบ่ให้ซื้อ
อาจารย์บ่ได้ซื้อ
เออมันบ่ได้ให้ซื้อ อ่าตอนนั้นก็แล้วแต่พี่น้องได้สิมาให้เก้าบาทสิบบาทก็พอได้ซื้อหวานซื้อยาเนาะ
เออแม่นเนาะ ซื้อยา
ครับ
ครับ
อ่ากะเพิ่นเพิ่นมีน้ำใจก็แล้วแต่เพิ่นเด้คือพ่อบ่ได้เอิ้นบ่ได้เรียกร้องมีหยังพ่ออย่าง ก็คือเอาเอาของมาทำพิธีไปเลี้ยงไปกล่าวขอเพิ่นมื้อวานนี่คือกัน
โอ้ ครับ
อ่าพ่อเองจกถงเจ้าของ
โอ
เออ้เมื่อพันกว่าบาท
โอ้ยยาย
โอ้จกถุง
อ่าพ่อก็ยอมเสียบ่อยากให้
อ
เออ
เสียคำเว้ากับปู่เนาะ
ื ม
เออแม่น
อืมที่นี่มื้อเช้าสวยๆเขาเลิกขายเลขแล้วพอน้ำแดงออกไปบอกเพิ่น
เฮาก็บ่ได้มาซอย เออครับเป็นจังไดนะครับ
มันมีธูปตกออกมาพอไปจุดปู่สิให้อีหลีบ่เอาจุดเบิ่ง
ฮะ โอ้ยอะ
เออ
มันขึ้นหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสองเลยมื้อเช้า
โอ
พ่อบ้อกเพิ่นนี่ไปซื้อไว้แน่คนละสิบบาทไป
ตายเลย โอ้
อ่า อ่าเพิ่นสิให้ส่ำใด
เออ
โอ้ให้ให้เอาครับพี่น้อง
ถือ
โอ้
ฮัล
ครับเดี๋ยว
หนึ่งหนึ่งสองเลย
โหล
ให้อาจารย์เรารับสายโทรศัพท์ก่อนครับพี่น้องครับพี่น้องมาบ่ขาดัสาย
คร บครับครับ นะ อ่าหกหกสามหกหกสามเขาก็มาแห้งแล้วเนาะ
น่าสิมีสำนักเดียวนะเขา
อ่าก็ดีใจน้ำญาติพี่น้องต่างดินต่างจังหวัดมันได้กินได้อยากผู้ละสี่ร้อยห้าร้อยก็ถือว่าภูมิใจอยู่ อ่าภูมิใจอืมก็ถามว่าพ่อแมวเองยานแมวเองถือบ่บ่ถือบ่บ่ให้ซื้อเว้าง่ายๆนี่แหละ ครับ ครับแม่นแม่นแม่น อืม ครับ ครับ
ครับพี่น้องครับบรรยากาศสดๆครับพี่น้องครับ
อืมอืม ครับครับครับเอาเอาครับผมครับผมครับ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  กาได้บ่ได้ก็เอามาเบิ่งคือบ่รับปากนะแต่ว่าก็ก็คือบ่ได้รับปากก็คือรักษามากก็สิเป็นร้อยก็ผ่านอยู่นะ
อืม
แม่นบั้งไฟเคยได้สามร้อยสี่ร้อยบ่เคยได้ร้อยกว่าวินะมีแต่ดืบหนานะอีตัว
<laughs> แต่ดื่มนะ
เออกันเฮ็ดถูกสูตรมันเนาะ
<laughs> ถึกสุด
เอออากะยิ้มละเนาะพี่น้องได้เงินได้ทองบ่ยิ้มสิไปหน้าบูดเฮ็ดจังไดเนาะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
<laughs> เกอก็ว่าบ่เอาเป็นหยังจังบ่เอาได้หลายปานใดเว้าเบิ่งบ่บ่ซื้อ
อ้าว
อ่ะโอ้แสดงว่าใจของว่าจังไดก็เลขจานแมวบ่ออกหกสามเนาะ
อืม
แหน่ก็น่าสิซื้อไว้แหน่จังร้อยสองร้อยก็บ่ซื้อบ่เว้าพื้นท่านดอกจังน่าสิซื้อไว้แหน่จักร้อยจังหยัง
แม่นอยู่
อืมไว้มันมาวันท่องใจผมตัวผมว่าอันโทษเด้อสาธุอย่าให้ผมบาปเถอะผมบอกว่าเด็กน้อยมื้อวานนี่มึงบ่ได้เฮียนมึงหยังมึงก็สิเก่งแท้ว้ายผมบอกกับไอ้ยูทูบไปผมว่าถ้าเห็นมันบอกมันแน่ผมว่างวดนี่แหละนี่งวดมันออกนี่มายกเดียวใส่กับผมเลยเออผมบอกมันแล้วล่ะมันสิอยากอายผมอยู่แล้ววะอืมผมมันเป็นยังไงบุศูนย์ขึ้นเลยได้ยินมันไล่มาหาเออเออครับครับเอาก่อนเด้อเดี๋ยวติดคุละคุยกับเพิ่นก่อนพี่น้องก่อนอืมครับ
อาจารย์ครับเสี่ยหลีเพิ่นได้โทรมาบ่ครับว่าจั่งใด
โทรมาหาลูกหลานเพิ่นแต่เพิ่นก็บ่ทันได้ได้
บ่มื้อเช้ามื้อเช้าเพิ่นโทรมาย้ำกับคุณพ่อโอ้เพิ่นสิได้หลายติครับนี่
โทรมา โทรมามันบอกว่าเลขจังไดก็ถือ
นั่นติ
มันนี่ก็หมู่เพิ่นนี่เพิ่นฝันแม่นๆที่ว่าเคยมานอนอยู่เฮียนเที่ยวเพิ่นเฮียนลุง
เออครับ
เราฝันว่าพ่อเอาบักหมี่ใหญ่บักหมี่ยังใหญ่แท้ซ้ำโอ่งนี่
โอ
เอาผ้าขะแยงมาปูนี่ปาดแล้วก็แจกพี่น้องสังกตว่าเมิดบ้าน้
้ โอ
อ่าแบ่งกันไป
ครับ ในบ้านนี่คือสิถือกันทุกหลังคาเรือนเนาะ
ถือถือถือ
ถือทั้งทั่วไทยทั่วโลกแล้วเพราะว่านี่
อืมแต่ว่ามันก็ คือว่าบ้านเฮาเนาะมันก็สิผู้เล็กผู้น้อยนั่นนะ
เออแม่นครับผู้ละห้าผู้ละสิบอยู่
เออคือว่ามันบ่มีทุนหลายมีเงินสี่ห้าร้อยกันสิซื้อมันก็ยันลูกยันหลานบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
แม่นครับ
อ่าก็ถือว่าน้ำใจอยู่ดอกเออถือว่าเป็นบุญบารมีของปู่อยู่
ครับ
อ่า
มื้อมื้อเช้าคุณอาจารย์รับไปจุดจุดธูป
เอาน้ำแดงออกไปให้เพิ่น
ได้สองหนึ่งหนึ่งเลยบ่ครับเป็นจั่งใด
ได้หนึ่งหนึ่งสอง
โอ้ยตรงเป๊ะ
อ่า
โอ้
เพราะว่ามันบังเอิญธูปมันมันตกออกมา
ตรงมาจาก
ก็เลยว่าหยิบมาเบิ่งเอา โอแม่นปู่สิให้โชคบ่เบิ่งกันสิให้กับผู้ขาสิจุด
โอ้
ที่นี่จุดธูปแล้วไปซองหมองแขนเพิ่นนี่บอกให้เพิ่นนี่เบิ่งอยู่ เจ้าไว้เบิ่งนั่นก็เห็นเลขหกสามสามหกขึ้นมังเกิงในแขนเพิ่นน่ะ
โอ้
เจ้าบ่ไปเบิ่ง
อืม
ซองเข้าไปในแขนเพิ่นหมอง อ่า
โอ้
ว้าย สวงจัง
ก็คนเห็นเลขคนเห็นเลขอีหลีเนาะ โอ้โทรศัพท์มาอีกแล้วครับพี่น้องครับโทรศัพท์มาบ่ขาดสายเลย
บัดนี้ข่อยแนมไม่แนมมา คือคือหมองหนวดหนวดเล่านั่น
ครับ
คือยังเพิ่นเฮ็ดหนวดใส่ข่อยนี่
มันกระดิกหนวดบ่ ครับอาจารย์ไหนรับ
ข่อยก็มั่นใจว่าออก
อืม
ฮัลโหล ครับ
เสียงเบาๆนี่เด้อหน่อยหนึงเพิ่นรับโทรศัพท์อยู่
เอาคิดเสียดายเป็นหยังบ่ซื้อ ห่วยสิไปซื้อห้องสี่จั่งใดเพิ่นให้สี่หกสามก็ซื้อกลับเอาตัวหกสามสามหกแค่
นี่ก็คุณ นี่
ครับ อืม ห่วยห่วยห่วยดังกะหึมยังไดมันดังมาโดนแล้ว
ดังมาโดนแล้วยัง
โอ้ได้เบิ่งหมอลำเฮ็ดจังไดก็ได้เบิ่งครับเพราะว่าผมรับปากกับเพิ่นไว้ว่าสิเอามาลำให้ฟ้อนให้เบิ่งอยู่น่ะ
นั่นเนี่ย โอ้
โอ
โอ้ยถือ้คักถือคัก
ยก็ทั่วประเทศแล้วเนาะ
ถือคักอยู่ครับหกสามสามหก
ครับครับครับเอาเอาเอา เอาเอาเอาก่อนเอาก่อนไว้ธุระอยู่เด้อ ครับผม
เสียเลขเพิ่นได้หลายเติบบ่คุณพ่อ
เพิ่นยังบ่ทันได้บอก
แต่ว่าเพิ่นโทรมาเอานี่คุณพ่อนี่เน้นๆเลยเนาะ
อืม เพราะว่าเพิ่นเล่นอยู่แล้ว
ล้านแตกอีกเลยครับคุณพ่อปีนี้
ได้ได้อยู่
เนาะล้านแตกอีกเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าเขาที่เล่นหนักนะ
โอ้เอา
เขาเล่นตัวละเป็นหมื่น
พี่น้อง เอฟซีก็คงสิได้หลาย
เป็นหมื่นแต่ละโต
ปาด จะได้ก็ล้านแตกอีกเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นล้านแตก้
โอ ปู่ขาว ให้แม่นอีหลีครับ
หานอกต่างจังหวัดก็โทรมาแล้วผู้ละห้าร้อยผู้ละพันห้ลาย
โอ โทรมาหาคุณอาจารย์นี่บ่
อืม สามสามหก
โอ้งามแม่นเนาะอาจารย์เนาะ แล้วปู่ขาวเพิ่นก็ฟันธงนำมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นบ่เคยเว้าแบบนี้จักเทื่อเนาะ
บ่มี
แม่น
อ่าคือเพิ่นบอกว่าถ้ามันออกก็คือออกเลย
แม่น
แต่ว่าเลขนั่น พ่อยังมั่นในใจเด้ มันแห้งเลยล่ะ
แม่น
อ่าเพราะว่าเมื่อคืนเราเข้ามาเรามายืนอยู่นี่มากระซิบ
เมื่อคืนมาฝันเข้าคุณพ่อคุณคุณพ่ออีกบ่
อ่า เพิ่นเอามือมามาเกาะทั้งงอนมันก็ให้ก้มไป
โอ้
เน้นเอาหกสามสามหกเด้อ
โอ
โอ้คุณบอกเน้นเล้ยบอกเมื่อคืน
แต่พอบ่หารเว้าไปแห้งนะย้านเขาว่าเฮาบ้าเนาะ
อืม
อืม ก็ถือว่าแม่นอยู่ พ่อก็ได้บอกกับเพิ่นว่าเออแม่นมันบ่เข้าล่างก็ให้ได้เข้าบน
แม่น
เออเฮ็ดจั่งใดที่เข้าพรรษาพรรษาแล้วลูกเต้าเหล่าหลานก็บ่มีเงินสิไปซื้อธูปซื้อเทียนเด้อมาเข้าพรรษานำเพิ่น
ธูปเทียน ครับ
ก็ถือว่าเพิ่นแม่นน่ะเนาะ
โอ้แม่นแน่ครับคุณพ่อครับ
อืม
ถือว่าแม่นแน่
แนว แนวทาง งวดหน้านี้คุณพ่อพอมีเปรยๆแหน่บ่
มื้อใด แต่ว่าเดี๋ยวนี้ งวดที่ฮอดก็สิเข้าอีก
โอ้อาจารย์บ่
ก็สิว่าเข้าเพราะว่าเพิ่นให้คล้ายๆกับเพิ่นกระซิบไว้นะ
โอ้เพิ่นกระซิบไว้
เออออกแล้วกูก็สิให้มึงอีกคือเก่า
อืม
เพราะว่าเราว่าเว้ามีสัจจะเนาะเราว่าให้สิบเก้าก็คือสิบเก้า
โอ้
สิบเก้าก็คือสิบเก้าเนาะอาจารย์
ตัวนี้ตัวนี้สี่งวดนี้คือห้าเนาะอาจารย์
อืม มันมันได้
สี่งวดเนาะ
ห้าแล้วจ้ะ
ห้างวดนี้
ห้าห้างวดนี้
ห้าหรือหก
ห้าครับห้า
มันมัน หาสร้างบัว มันสิมันหกงวดนี่เนาะ อ่าหกงวดนี่ อ่า
หกงวดนี่
หกงวดซ้อน
เออ
โอ้ปู่เขานี่แล้วก็ซิบอยู่หูข้างหูว่างวดหน้า
อ่า อ่าหก
จั่งใดก็เข้าอีก
หกงวดแล้วก็ยังอยู่จักงวดยังอยู่
สิบสาม
สิบสามงวด
โอ้
อ่าพี่น้องก็ถ้ารอเบิ่งอีกเนาะ
พี่น้อง ครับ
เออพ่อก็พยายามขอสื่อสารกับเพิ่นให้เด้อ
ครับครับ
อืม อืม
เอาได้ให้อาจารย์เรารับสายก่อนพี่น้องครับ เอฟ ซี โทรมาหลาย
ฮัลโหล อ๋อถือกันคักยังวะ พ่อบ่ได้ซื้อได
พี่น้องบ่ได้ซื้อ
เพิ่นบ่ให้พ่อซื้อ แม่นแม่นแม่น อืม นะครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อืม ครับ ครับครับครับ
โอ้ เอฟ ซีทั่วไทยทั่วโลกแล้วครับพี่น้องครับ
ให้ได้กินได้ใส่กันไปทุกคนเนาะ
อื
ครับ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 
ม ให้ผู้ละร้อยผู้ละสองร้อยอยู่
ครับ อืม
โอ้ถูกทั่วโลกทั่วประเทศไทยทั่ว
เออทั่วอยู่น้ำพองพุ่น
ทั่วเมือง โอ้คนจังหวัดขอนขอนแก่นบ่
น้ำพองขอนแก่นจ้ะ
ครับ
ให้บ่เอามาให้หมู่เพิ่นแหน่นำแหน่เป็นร้อย
เอาบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เอาที่นี่ก็คือ
ครับสรุป
วันนี้ก็คือสิมีแค่นี้แหละเนาะ
ครับผมครับผม
อ่าที่ปู่เพิ่นให้เพิ่นก็บ่มื้อคืนนี่แต่พ่อเองพ่อบ่หารเว้าเนาะ
ครับ
อ่าเพราะว่าออกมาพ่อก็มายืนอยู่นี่บ่หารย่างออกไปดอก
อืม
ว่าเพิ่นเดแขนมาเพิ่นเอามือมากองอนนี่เพิ่นว่าเอาหูมา
โอ้
เพิ่นมากะสิบใส่ เน้นให้ได้หกสาม อืม
อืม
อย่าสู่กลับโอ้อย่าไปหน้าเด้ต้องกลับหลังเด้อ
ต้องกลับหลังแล้ว
อืมพ่อก็มั่นใจ
เราย้ำตลอดเนาะ
ก็บัดนี้นี่งวดนี้ก็คือผ่านไปแล้วเนาะ
ครับผม
อ่าก็ถือว่าผ่านของปู่อยู่ดอก
ครับ
เนาะงวดที่มาก็ เอฟ ซี ทุกท่านก็จังคอยติดตามเอาเนาะ
โอ้ครับผม
อ่าติดตามเบิ่ง
ติดตามไปเรื่อย
อ่าเฮ็ดจังใดเพิ่นก็ให้คือเพิ่นสัญญากับหมู่เฮาไว้แล้วเนาะ
ๆโอ้ครับ
อ่าขอให้ญาติพี่น้องได้กินได้อยากกันไปสู่คนเด้อ
ครับสาธุ
อ่าส่วนบุญส่วนกุศลนำไปปกปักรักษาลูกเต้าเล่าหลานอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดเนาะ
ครับ
อ่าบ่ว่าแต่อยู่ต่างประเทศก็ดี อ่าขอให้เจริญเจริญให้รวยรวยเด้อบัดนี้อ้าวสาธุสาธุ
สาธุครับสาธุสาธุ ครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณอาจารย์แมวนะครับ
กูก็ได้พรร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> เรามั่นใจแห้งเลยคุณว่า
<laughs> นี่นี่ของเรา
อืม
มึงต้องพรให้ได้นะโอ้บ่พรนำเด้อ โอ้ยเขาโทรมาอยู่แต่เขาบ่ทันบอกดอก ผีขึ้นต้นไม้
ครับ
ผมผันไล่ สิไล่ขามันบาดนี้ไปไปสั่นต้นไม้
โอ
งาไม้สั่นมันโตนลงมันแล่นไม่หาเพิ่น
้ โอ้
แล่นไม่หาเพิ่นเพิ่นก็ฮ้องว่าซั่น มานี่ผมแล่นนำไปแล้วมันแล่นเข้าใต้เตียง
โอ
ผม้ก็ไล่เขาไปขาอยู่ใต้เตียงได้
ได้ได้ข่าวบ่ครับ
เออดีแล้ว ได้ขาแล้วดี
โอ้ ครับ
อืมก็ท่านน่ะเสีย